ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะปู่
เนี่ยจิงจูฉายหรือว่าอะไรนะจิงจูฉาย
จิงจูฉ่ายค่ะ ให้เห็น
ใครว่าจิงจูฉายประเทศไทยไม่งามนี่มัน
เห็นเลย
เสมอหัวเลยนะเนี่ย งามมากๆ แล้วก็ ไม่มีใครเอาฉันไปทำประโยชน์เลยอ่ะ ก็เลยจะต้อง ตัดให้ไปทำประโยชน์ ฉันมีเยอะ ไม่มีใครกินฉันเลยใช่ไหม
เอาใส่กับข้าวมาไหมคะพรุ่งนี้
ใส่อะไรโอ้ย
อู้อู้อู้ เดี๋ยวนะ ใส่ป่นนะคะ มันได้
งามมาก งาม <laughs> อ่อนมากๆ วันนี้เอาแค่นี้เนาะ
ค่ะ กินไม่หมดแล้วค่ะ
วันหน้าก็ เอากินใหม่ ให้มัน ได้บำรุงคนบ้างงามเฉยๆไม่ดี
ใส่ปั่นผักจะกินได้ไหมคะปู่
ก็ได้
มันจะหมายถึงว่ารสชาติจะทำให้เสียไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรมั้ง
ค่ะจะได้ใส่ของปู่มาด้วยค่ะ
ก็ใส่ไม่มากไม่เสียหรอ
ยังไม่กล้าใส่ก่อนนะนี่กลัวเดี๋ยว ทำผักขม
มันไม่ขมเล่น
ค่ะ
โอ้โห อ่อนมากเลยนะนุ่มเลย
เดี๋ยวไปให้นวัดดู <laughs> เนี่ยตากแดดมันไม่เป็นไร
อ่อนเลย สวยเลย งามมากๆเลย ตากแดดก็ได้ นี่พวกในร่ม
เพื่อนคงอยากได้แบบนี้มา
ก็อ่อนแต่ว่า
แบบสีอ่อนๆ
เนี่ยเข้ม
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะปลูกเยอะไปอะไรกว่านี้ก็เลยปลูกแค่นี้แล้วนะ ปลูกแล้วก็ทิ้งหมด อ่อนมากเลย อืม นี่อันนี้ต้องรดน้ำอยู่